สวัสดีค่ะ ก็พบสวัสดียามเช้าทุกๆท่านนะคะ ก็สำหรับท่านที่มีคำถามจากวิทยากรตั้งแต่ดร.บรรทูลแล้วก็ดร.บัชรพลนะคะ ก็สามารถที่จะ พิมพ์เข้ามาทั้งช่องทาง Zoom แล้วก็ Facebook ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีช่วง Q&A ให้ท่านนะคะ ได้ฟังคำตอบจากท่านวิทยากรทั้งหลายนะคะ ทีนี้ก็ ต่อจาก เนื้อหาของดร.พัชรพลนะคะ ในเรื่องของการสอบกลับได้ ทั้งดร.เล็กแล้วก็ดร.นุกนะคะขออนุญาตเรียกชื่อเล่นก็ได้พูดถึงเรื่องของการพัฒนาวัสดุอ้างอิงไว้ทั้งคู่แล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากเลยทำให้เราไม่ต้อง introduction กันใหม่นะคะ ในส่วนของฝ่ายมาตรวิทยามิตินะคะ เราก็รับผิดชอบในเรื่องของการวัดขนาดนะคะ เพราะฉะนั้น การกำหนดขนาดของอนุภาคก็เลยเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เราได้ดำเนินการนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะไปพูดถึงวัสดุอ้างอิงที่เราได้พัฒนาขึ้นมานะคะ ก็ขอ อธิบายเรื่องของอนุภาคนิดนึงนะคะ ดร.นุกได้อธิบายแล้วว่าอนุภาคของฝุ่นเนี่ยมันไม่ได้มีลักษณะเป็นทรงกลมนะคะ ตามมาตรฐานมก. 2691 เนี่ยเราก็ได้แยกแยะของรูปแบบของอนุภาคนะคะ โดยที่เราโฟกัสหลักๆเป็นอนุภาค นาโนนะคะ ว่ามันจะมีอยู่ 3 ประเภทด้วยกัน ก็คืออนุภาคที่เป็นทรงกลมนะคะ อนุภาคที่ลักษณะที่เป็นเส้นใยนาโนนะคะ แล้วก็แบบสุดท้ายก็คือเป็นแผ่นนาโนนะคะ ซึ่งในแต่ละประเภทเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเฉพาะนะคะ ที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นการกระจายตัวนะคะในเมทริกซ์การกระจายตัวในของเหลวนะคะ ความสมมาตรความแข็งแรง รวมถึงรูปลักษณ์สันฐานความหนาแน่นก็ไม่เท่ากัน ซึ่งแน่นอนลักษณะเฉพาะที่แตกต่างเหล่านี้มันทำให้อนุภาคของ PM 2.5 เนี่ยที่เราหายใจเข้าไปต่อให้มีขนาดเท่ากัน แต่ว่ารูปลักษณ์สันฐานไม่เหมือนกันนะคะ มันก็อาจจะส่งผลต่ออวัยวะหรือร่างกายเราได้แตกต่างกันด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งการที่เราจะ characterize หรือการวิเคราะห์อนุภาคเหล่านี้นะคะ ก็มีอยู่ด้วยกันหลากหลายวิธีเลยนะคะ การวิเคราะห์ PM 2.5 ก็มีหลายวิธี การวิเคราะห์ตัวอนุภาคเองให้ดูขนาดก็มีหลายวิธีเช่นกันนะคะ แต่ว่าเราสรุปเป็น 2 ประเภทได้ใหญ่ ๆ ก็คือ เรื่องของการวิเคราะห์ โครงสร้างนะคะ หรือ structural characterization และส่วนที่ 2 คือ compositional characterization นะคะ ซึ่งฝ่ายมาตรวิทยาเคมีก็จะรับผิดชอบหลักในส่วนของ composition characterization คือการดูว่าอนุภาคนั้นเนี่ยมีองค์ประกอบเป็นอะไรบ้าง ทั้งในรูปแบบของ bulk bulk ก็คือเวลาที่เรา เก็บตัวอย่างมาอยู่ในแผ่นฟิลเตอร์นะคะ และรวมถึงการวิเคราะห์พื้นผิว แล้วก็ อนุภาคของส่วนประกอบของอนุภาคเดี่ยวนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ในแผนการทำงานในอนาคตนะคะ แล้วก็วันนี้จายาก็จะพูดหลักในส่วนของ structural characterization คือการวิเคราะห์โครงสร้างนะคะ ซึ่งการวิเคราะห์ทั้งหมดแน่นอนว่าหัวใจหลักของการวัดเนี่ยเราต้องการให้มันมีการสอบกลับได้ทางมาตรวิทยานะคะ ไม่ใช่แค่ของชาติ แต่ว่าเพื่อให้การวัดของประเทศไทยเป็นที่ยอมรับในเวทีสากล เพราะฉะนั้นมันคือหน้าที่ของสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ ที่จะต้องทำให้ทุกๆการวัดในประเทศเนี่ยสามารถที่จะสอบกลับไปที่หน่วย SI ได้นะคะ ซึ่งการสอบกลับไปที่หน่วย SI เนี่ยเราก็จะสามารถทำได้โดย 2 ลักษณะคือ 1 การทำ realization นะคะ หรือการทำนิยามให้เป็นจริง ก็เมื่อวานก็ได้ฟังกันไปบ้างแล้วในเรื่องของ optical clock นะคะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะได้ฟังในหลาย ๆ หน่วย SI เลยนะคะ และกิจกรรมหนึ่งที่เราทำก็คือการเปรียบเทียบผลการวัดระหว่างประเทศนะคะ เพื่อที่จะให้มั่นใจว่าการวัดของประเทศไทยนะคะ โดย NIMT เนี่ยเมื่อไปเทียบกับสถาบันมาตรต่างประเทศแล้วเนี่ยผลการวัดเราเหมือนกันหรือเปล่า ซึ่งหนึ่งในหัวข้อที่ทุกๆประเทศให้ความสำคัญตอนนี้ก็คือการวิเคราะห์อนุภาคนะคะ ไม่ใช่แค่ PM 2.5 แต่ว่าเป็นการวิเคราะห์อนุภาคทั้งในอากาศ แล้วก็ทั้งไมโครพลาสติกที่อยู่ในน้ำด้วยนะคะ การ realization เมื่อกี้จะพูดถึงไปนิดนึงนะคะ การ realization ของการวิเคราะห์อนุภาคทำอย่างไรนะคะ ปัจจุบันตามนิยามเราก็จะทำโดยผ่าน lattice plane นะคะของซิลิคอนคริสตัลนะคะที่ระนาบ D220 นะคะ โดยที่ค่าเนี่ยได้มาจากไหนก็จะได้มาจากการวัดด้วยเทคนิค X-ray interferometry นะคะ เป็นการ วัด นี่เลยค่ะ ขนาดของ ระยะห่างระหว่างอะตอมสองตัวนะคะ หรือวิธีที่ 2 ก็คือโดยการที่จะวัด crystal lattice เหมือนกันนะคะของ single crystal ซิลิคอนโดยใช้ TEM นะคะ Transmission Electron Microscope นะคะ ซึ่งค่าความไม่แน่นอนนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 1 นาโนเมตรนะคะ และเทคนิคที่ 3 ก็คือเป็นการวัด Step Height นะคะ Step Height ของซิลิคอนคริสตัลเหมือนกันที่เป็น Single Crystal นะคะ เป็นการวัด Monoatomic Step นะคะ ซึ่งก็จะมีค่าความไม่แน่นอนอยู่ที่ประมาณ 15 พิโคเมตรนะคะ ที่อยู่ภายใต้ สภาวะแวดล้อมปกตินะคะ เป็น ambient condition นะคะวันนี้ก็คือการ realization กลับไปที่ SI unit สำหรับการที่เราวิเคราะห์ขนาดอนุภาคนะคะ ทีนี้เรามาเข้าสู่เรื่องของอนุภาค วัสดุอ้างอิงที่เป็นเรื่องของอนุภาคเนี่ยในอดีตเนี่ยเราก็จะพบว่าจะมีประเทศสถาบันมาตรวิทยาในประเทศชั้นนำเท่านั้นอย่างเช่น เยอรมันนะคะ อเมริกาหรือว่าประเทศอังกฤษนะคะ ที่ได้ผลิตอนุภาคออกมา ไม่ว่าจะเป็นอนุภาคที่ทำจากทองนะคะ อนุภาคที่ทำจากซิลิก้า หรือว่าอนุภาคที่ทำจาก silver นะคะ ก็จะมีแต่ประเทศชั้นนำส่วนใหญ่โพลีสไตรีนก็จะมีบ้างที่ผลิตโดยประเทศญี่ปุ่น หรือว่าไต้หวันนะคะ ซึ่งอนุภาคเหล่านี้มีใช้อยู่ไหม ต่อให้ไม่มี PM 2.5 อนุภาคเหล่านี้ได้ถูกใช้งานอยู่แล้ว ในการประกันคุณภาพของเครื่องมือวัดระดับนาโนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น transmission electron microscope scanning electron microscope dynamic light scattering หรือว่า atomic force microscope ซึ่งมาตรฐานเหล่านี้มันเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ท่านเปิดฝาขวดมาท่านใช้ไม่หมด เดี๋ยวมันก็หมดอายุเหมือนกัน และราคาก็ค่อนข้างสูงนะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ จากเว็บไซต์ของ NIST แล้วก็ของ Merck ไม่ได้โฆษณาแต่การใดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าราคาก็จะค่อนข้างสูง และสิ่งที่เป็นข้อจำกัดอีกอันหนึ่งก็คือโดยเฉพาะสถานการณ์โควิดนะคะทำให้ เกิดการขาดตลาดขึ้นนะคะ เนื่องจาก ต่างประเทศเองเขาก็ต้อง work from home นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการหยุดการผลิตไปชั่วคราว การขนส่งมีปัญหานะคะทำให้อ่ะหนึ่งนอกจากราคาแพงแล้วสองท่านอาจจะหาซื้อไม่ได้ด้วยนะคะ เนื่องจากสถานการณ์ เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นนะคะ สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาตินะคะ เราก็ได้ร่วมกับศูนย์นาโนเทคโนโลยีของ สวทช นะคะทำโครงการวิจัยขึ้นนะคะ ในการที่จะผลิตวัสดุอ้างอิงขึ้นมานะคะ โดยที่ก็จะมี 2 ตัวนะคะ ที่เราได้ประสบความสำเร็จแล้วก็คืออันแรกก็จะเป็นการสังเคราะห์อนุภาคทองนะคะ อันนี้เป็นอนุภาคทองก็จะเห็นว่ามันก็จะไม่ได้เป็นความทรงกลม เพราะว่ามันเป็นคริสตัลนะคะ แต่ว่าต่อให้เป็นของ ผู้ผลิตอื่นนะคะ ท่านก็จะได้อาจจะได้เห็นรูปร่างที่เป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมได้เช่นกันนะคะ ซึ่งอันนี้อนุภาคทองก็จะมีขนาดที่เล็กมากๆ ส่วนใหญ่ขนาดก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ 6 นาโนเมตรนะคะ ก็จะนิยมใช้ผลิตไปจนถึงระดับ 100 นาโนเมตรนะคะ แต่ถ้าหากระดับ 100 นาโนเมตรขึ้นมานะคะ เราก็จะใช้เป็นโพลีสไตรีนนะคะ เพราะว่าก็จะสามารถที่จะผลิตออกมาได้อนุภาคที่มีความเป็นทรงกลมหนึ่งคือทรงกลมสวยเลยนะคะ ตามรูปเลย อันที่ 2 คือเราสามารถควบคุมไซส์ได้นะคะ ตั้งแต่100 นาโนเมตร ไปจนถึงหลักไมโครเมตรนะคะ ก็จะสามารถตอบโจทย์ของ PM 2.5 ได้นะคะ แล้วก็ต้นทุนก็ต่ำกว่านะคะ เพราะมันคือพลาสติกนั่นเองนะคะ ถ้าเราเทียบกับทองก็คือ ราคาถูกกว่าอยู่แล้วนะคะ โดยการใช้ก็คือใช้ปฏิกิริยา polymerization ธรรมดานั่นเองนะคะ แต่ว่าเราจะไม่เปิดเผยสูตรนะคะว่าเราทำยังไงนะคะ เพื่อให้ได้อนุภาคที่กลมและ สม่ำเสมอขนาดนี้นะคะ ส่วนวิธีการในการ characterize นะคะ หรือการวิเคราะห์ตลอดระยะเวลาในการทำพัฒนาวัสดุอ้างอิง ก็จะมี 2 เทคนิคหลักนะคะ ตัวแรกคือการวิเคราะห์โดย ใช้ การกระเจิงแสงแบบพลวัตนะคะ หรือที่เราเรียกว่า DLS นะคะ Dynamic Light Scattering อันนี้เป็นวิธีการตามมาตรฐานมอก 2691 นะคะ เล่มที่ 6 นะคะ ซึ่งมาตรฐานนี้ก็อ้างอิงมาตรฐาน ISO 22412 นะคะ ก็เป็นเทคนิคที่ได้ Hydrodynamic Diameter นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการวัดนี้เป็นการกระเจิงของแสง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นถึง การกระจายตัวของอนุภาค แล้วก็จะได้เห็นถึง ขนาดเฉลี่ยนะคะ อนุภาคขนาดเฉลี่ยของขนาดอนุภาค แต่ว่าวิธีการนี้จะไม่สามารถบอกได้ว่าอนุภาคเนี่ยมีแต่ละตัวเนี่ยขนาดเท่าไหร่ที่แน่นอนนะคะ และอีกอันนึงคือมันเป็น hydrodynamic diameter เพราะฉะนั้นมันคือขนาดอนุภาคที่เป็นค่าที่รวมกับชั้น water layer นะคะ เพราะว่ามันเป็นการวัดใน aqueous นะคะ ในสารละลายนะคะ แต่เทคนิคนี้มันจะเป็นเทคนิคที่วัดได้ไวนะคะ ก็คือเราแค่เตรียมสารละลาย แล้วก็ใส่ไปในเครื่องกดปุ่ม แล้วเราก็ได้ค่าเลย เพราะฉะนั้นไม่เกิน 5 นาทีเรารู้ผลแล้ว มันก็จะเป็นวิธีที่เราใช้ในการสกรีนนะคะ screening ว่าสูตรนี้ batch นี้ที่เราผลิตมามันใช้ได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าหากว่า ค่า polydisperse index โต หรือว่าลักษณะการกระจายตัวของอนุภาคกว้างมาก เราก็ ปรับสูตรเททิ้งได้เลยนะคะ ซึ่งDLS นะคะ เทคนิค DLS เนี่ยหลักการของเขาก็คือเป็นการกระเจิงของแสงนะคะ เพราะฉะนั้นอนุภาคพอมันมีขนาดเล็กๆนะคะระดับนาโนมันก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่ามี scattering นะคะ แต่ถ้าหากว่าอนุภาคมีขนาดใหญ่มากๆเนี่ยลักษณะของการกระเจิงของแสงมันก็จะมีความแตกต่างไปนะคะ ตามรูปเลย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรา fix detector นะคะกำหนด detector เอาไว้ที่ตำแหน่งองศาหนึ่งเนี่ย ลักษณะการกระเจิงความเข้มของแสงที่กระเจิงจากอนุภาคขนาดเล็กและขนาดใหญ่เนี่ยมันก็จะไม่เท่ากัน รวมทั้งอนุภาคขนาดเล็กเนี่ยก็จะมี Brownian motion ที่มากกว่า เพราะฉะนั้นมันเกิดการสั่นสะเทือนได้มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นจาก 2 ปรากฏการณ์นี้เราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าขนาดอนุภาคมีเท่าไหร่นะคะ เป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่แล้วก็ มีการกระจายตัวแบบไหนนะคะ แต่ปัญหาของ DLS ทำไมเราไม่ใช้เทคนิคนี้เป็นเทคนิคหลักในการให้ค่านะคะ นอกจากเราไม่สามารถที่จะบอกขนาดได้เป๊ะๆแล้ว อันที่ 2 ก็คือมันมีเรื่องของความเข้มข้นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่าเรา detect สิ่งที่เรา detect คือการกระเจิงของแสง เพราะฉะนั้นถ้าการกระเจิงของแสงมันเป็น single scattering คือมันมาจากอนุภาคกระเจิง แล้วก็เข้า detector อันนั้นไม่มีปัญหาผลการวัดถูกต้องแน่นอน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันอาจจะมีความเข้มข้นมีอนุภาคหลายตัว แสงที่ scatter จากอนุภาคตัวที่ 1 มันอาจจะไปตกกระทบที่อนุภาคที่ 2 แล้วก็เจิงต่อ มันก็จะกลายเป็น multiple scattering นะคะทำให้ผลการวัดที่ได้เนี่ยมันผิดพลาดได้นะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนท่านที่ใช้เครื่องมือ DLS ก็ฝากไว้นิดนึงนะคะ ว่าให้ระมัดระวังเรื่องของความเข้มข้นของตัวอย่างที่เตรียมด้วยนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะได้ค่าที่ถูกใจ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถูกต้องนะคะ อ่ะทีนี้เทคนิคที่เราใช้ในการให้ค่าจริง ๆนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคโดยการใช้เครื่อง transmission electron microscope นะคะ หรือที่เราเรียกติดปากว่า TEM นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการวัดตามมอก 3169 นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะยกร่างมาจาก ISO 21363 นะคะ หลักการก็จะเหมือนการถ่ายภาพเหมือนกล้อง microscope แต่ว่าเปลี่ยนจากการใช้แสงเป็นการใช้ electron beam นะคะทำให้ความละเอียดของภาพหรือ resolution เนี่ยสูงกว่านะคะ ก็จะมีความถูกต้องระดับ sub นาโนเมตรนะคะ ก็จะเห็นภาพแบบนี้นะคะ เป็น อุ้ยขออภัย ก็จะได้ภาพถ่ายมาลักษณะนี้นะคะ เราก็จะสามารถที่จะวิเคราะห์ขนาดได้นั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้แล้ว ในกระบวนการเราทำอย่างไรนะคะสำหรับการเตรียมTRM นะคะ หรือว่า Certified Reference Material เราก็จะเริ่มจากเมื่อเราสังเคราะห์นะคะไม่ว่าจะเป็นอนุภาคทองหรือว่าโพลีสไตรีนนะคะ เราก็ต้องมาทำ pre-test ก่อนอย่างที่บอกว่าเราต้องดูก่อนว่าสูตรนี้ใช้ได้ไหมนะคะ เราก็เอาตัวนี้มาวิเคราะห์ก่อนเลยว่า3 sampling นะคะ จาก1 batch เอามา3 sampling แต่ละ sampling เราก็จะทำอีก3 replicate นะคะ3 replicate แต่ละ replicate ก็จะต้องมาวิเคราะห์อย่างน้อย 100 particle นะคะ แล้วดูว่าจากทั้งหมดเนี่ยที่เราได้สุทธิก็คือ 900 อนุภาคเนี่ย ค่า standard deviation น้อยกว่า 3%หรือเปล่า ทำไม 3%อันนี้เป็นแค่ pre-test เป็นแค่ screening นะคะ เราตั้งไว้ 3%เพื่อที่เราต้องการมั่นใจว่าสุดท้าย uncertainty ของ certified value จะเพียงพอที่จะใช้เป็น standard สำหรับการวิเคราะห์ต่างๆ ต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น screening ถ้าหากว่า batch นี้สูตรนี้ผ่านนะคะ เราก็จะไปต่อที่ short term และ long term testing นะคะ โดยที่ short term นะคะ short term เนี่ยเราจะมีเอาไว้เพื่อที่จะดูว่าถ้าหากว่ากระบวนการ shipping เนี่ยซึ่งเราจะต้องผ่านอุณหภูมิต่างๆเนี่ยทั้งส่งในประเทศและในอนาคตเราคาดว่าเราจะส่งต่างประเทศเนี่ยเราจะต้องเจอกระบวนการต่างๆเนี่ยมันจะส่งผลต่อ คุณลักษณะของ TRM ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเก็บเอาไว้ที่ 4 องศาเซลเซียส 25 องศาเซลเซียส แล้วก็ 40 องศาเซลเซียสนะคะ ก็คือเป็น extreme environment นะคะ แล้วก็กลับมาวิเคราะห์ใหม่นะคะ ซึ่งค่า variation จากทั้ง 3 กลุ่มก็จะต้องไม่เกิน 3%เช่นกันนะคะ และเราก็วิเคราะห์ long term ด้วยนะคะ เพื่อจะดูว่า lifetime ของ TRM ที่เราพัฒนาเนี่ยมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะคะ เราก็ทำการวิเคราะห์อีก 3 sampling นะคะ3 ตัวอย่างอย่างละ 3 replicate นะคะ แล้วก็วัดต่อเนื่องทุกเดือนนะคะ ช่วงแรกเราก็จะวัดถี่หน่อยนะคะสำหรับ batch แรกๆเพราะเรายังไม่มั่นใจว่าอนุภาคเราอายุเท่าไหร่นะคะ ปัจจุบันเรา เราวิเคราะห์มาเราเก็บข้อมูลมาประมาณ 2 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเรามั่นใจแล้วว่าอนุภาคที่เราทำเนี่ยมี shelf life เนี่ยอย่างน้อย 2 ปีแน่นอนนะคะ แต่ว่าเราก็ ต้องมี caution ให้ผู้ใช้งานนิดนึงว่าคุณจะต้องเก็บอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปกตินะคะ ก็คือไม่ได้ไปเจอ extreme environment นะคะ อ่ะเมื่อผ่าน short term และ long term มาได้แล้วนะคะ สูตรนั้นก็จะถูกใช้ในการให้ค่านะคะ เราก็จะเอาตัวอย่างเนี่ยมาทำเป็น 50นะคะ50 batch นะคะ แล้วก็สุ่มมานะคะอีก 11 ขวดนะคะ 11 ขวด ขวดละ 3 sampling นะคะ เพื่อไปวิเคราะห์อนุภาค เพราะฉะนั้นคุณก็จะเห็นว่าในการที่เราจะได้ TRM มา 1 ตัวเนี่ย เราจะต้องผ่านการสังเคราะห์และวิเคราะห์กันแบบ หนักหน่วงมากเลยนะคะ อนุภาคแบบเป็นหมื่นๆอนุภาคนะคะ เพื่อที่จะได้มาซึ่งวัสดุอ้างอิงนะคะ แต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย โปรเจกต์นี้เราไม่ได้เพิ่งเริ่มนะคะ โปรเจกต์นี้เราไม่ได้เพิ่งเริ่ม โปรเจกต์นี้จริงๆเราทำมาประมาณ 4 ปีแล้วนะคะ เราทำมาก่อนที่จะมีวิกฤต PM 2.5 เราได้เริ่มมาก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิด -19 นะคะ เรียกได้ว่ามันเป็นความโชคดี ในโชคร้ายละกัน โชคดีในที่นี้คือโชคดีที่เราได้เตรียมเรื่องนี้เอาไว้แล้ว แต่โชคร้ายที่เราจะต้องมา suffer กับโควิด -19 นะคะ แต่ด้วยการเตรียมการวันนั้นก็ทำให้เราได้มี TRM ในวันนี้นะคะ แต่ทำไมถึงใช้เวลาถึง 4 ปีนะคะ ก็จะให้ดูรูปนี้ว่าเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าอนุภาคที่เราถ่ายมาอันนี้คือขนาด 500 นาโนเมตร ดูสวยงามมากใช่ไหมคะ แต่ ในชีวิตจริงเนี่ยเมื่อเราซูมเอาออกมาเรื่อยๆ สิ่งที่เห็นเนี่ยมันคืออนุภาคมีการเกาะตัวกันนะคะ เพราะฉะนั้นต่อให้เราสามารถที่จะหาสูตรที่เราสังเคราะห์ออกมาได้ขนาดกลม ขนาดเท่ากัน สม่ำเสมอ มี homogeneity มี stability ทั้ง short term และ long term แต่เราก็อาจจะเจอสถานการณ์แบบนี้ที่เมื่อถูกเอาไปใช้งานจริงมันอาจจะมีปัญหาได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะย้ำให้รู้ว่าทุกๆการเตรียมของเราเนี่ยเราได้ผ่านการ screening เราได้ผ่านการ test มาอย่างหนักหน่วงเหมือนกันนะคะ เราได้ส่งตัวอย่างของเราเนี่ยไปให้กับบริษัท อันนี้เป็นบริษัทขออนุญาตออกเอ่ยนามนะคะบริษัท Innovative นะคะ Instrument ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำเรื่องของเครื่องมือวัด คุณภาพอากาศนะคะเขาก็ได้เราก็ได้ขอความร่วมมือเขาว่าช่วยทดสอบให้หน่อย ว่าถ้าใช้อนุภาคเราเนี่ย จะสู้อนุภาคต่างประเทศได้ไหมนะคะเขาก็กรุณามากเลยนะคะ ข้างบนก็จะเป็นผลนะคะ ผลจากอนุภาคตัวอย่างนะคะ ที่เราส่งไปให้ ข้างล่างก็จะเป็นผลนะคะ จากอนุภาคจากแบรนด์หนึ่งนะคะ ขออนุญาตไม่ discredit เขา ไม่ใช่ discredit เปรียบเทียบนะคะ โดยที่ค่าความไม่แน่นอนที่ได้นะคะ สำหรับการสอบเทียบเครื่องมือของทางบริษัทนะคะ จากการใช้ commercial กับที่ใช้ของ NIMT เนี่ยก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะคะ ก็คือใกล้ใกล้กันมากเลยนะคะ นอกจากนี้เราก็ได้รับความกรุณานะคะ จาก อาจารย์พานิชนะคะจากมทรล้านนานะคะซึ่งเป็นแลบที่ทำเรื่องการวิเคราะห์ทดสอบหน้ากาก N95 อย่างหนักหน่วงเลยนะคะสำหรับสถานการณ์โดยเฉพาะสถานการณ์โควิดนะคะท่านอาจารย์ก็ได้กรุณาช่วยเอาอนุภาค 100 นาโนเมตรของเราไปทดลองใช้นะคะแล้วก็ได้รับคำชมมาจากอาจารย์ว่าดีมากเลยนะคะสามารถที่จะทดแทนการใช้อนุภาคจากต่างประเทศได้เช่นกันนะคะแล้วเราก็ได้ลองเอาเครื่องนี้ <laughs> เราก็ได้ลองเอาอนุภาคนะคะของเราเนี่ยไปทดสอบกับทางฝ่ายมาตรวิทยาเคมีนะคะซึ่งเขามีเครื่อง Master Sizer สำหรับให้ค่าในการวิเคราะห์ ขนาดอนุภาค นาโนนะคะว่าจะสามารถใช้เป็น TRM ได้จริงหรือเปล่าใช้สอบเทียบเครื่องได้ไหมนะคะก็ได้ผลออกมาที่ค่อนข้างเป็นที่พอใจนะคะแล้วเราก็ได้เอาอนุภาคที่เราพัฒนาขึ้นนะคะไปทำการเปรียบเทียบผลการวัดในเวทีระหว่างประเทศก็คือเป็น Asia Nano Forum นะคะ และเราก็ได้ผลออกมานะคะอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลยนะคะก็คือไม่ว่าจะวิเคราะห์ไม่ว่าแต่ละแลบเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมด 15 14 แลบนะคะไม่ว่าเขาจะวิเคราะห์ด้วยเทคนิคไหนเนี่ย ก็จะได้ค่าที่อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ปัจจุบันนะคะว่าเราสามารถที่จะ จำหน่ายพร้อมจำหน่ายก็คือ อนุภาคอ้างอิงขนาด 150 นาโนเมตรนะคะ 100 นาโนเมตร 1.5 ไมโครเมตร แล้วก็อันล่าสุดก็คือ 500 นาโนเมตรนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะก็อันดับต่อไปก็เดี๋ยวเชิญชมนะคะห้องปฏิบัติการนาโนเทคโนโลยีซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการผลิตวัสดุมาตรฐานอ้างอิงค่ะ